ต่อเนื่องกับความเคลื่อนไหวของนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรนะคะสัปดาห์นี้เตรียมจะบินไปเมืองนอกนะคะถือเป็นการโชว์วิสัยทัศน์ครั้งแรกในการประชุมสุดยอดผู้นำ เอ ซี ดี ที่กรุงโดฮากาตาร์ในสัปดาห์นี้นะคะท่านนายกจะขึ้นแสดงวิสัยทัศน์ในวันที่สามตุลาคมขณะที่ผลสำรวจคะแนนนิยมทางการเมืองค่ะนายกอิงนะคะแซงหน้าหัวหน้าพรรคประชาชนเป็นครั้งแรกเลยส่วนผลงานรัฐบาลเด่นเนี่ยนะคะก็ยกให้โครงการเงินหมื่นฟื้นเศรษฐกิจซึ่งวันนี้จะแจกต่อสำหรับกลุ่มเปราะบางค่ะ สวนดุสิตโพลเปิดเผยผลสำรวจความเห็นประชาชนเรื่องดัชนีการเมืองไทยประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะไปสำรวจจากกลุ่มตัวอย่าง สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม คนภาพรวมเนี่ยได้คะแนน สี่จุดแปด จากคะแนนเต็ม สิบ นะคะพอแยกตามตัวชี้วัดแต่ละด้านไปดูห้าคะแนนอันดับคะแนนห้าอันดับแรกกันนะคะถ้าเป็นผลงานภาพรวมเนี่ยนะคะของฝ่ายค้านเนี่ย ห้าจุดสี่หนึ่ง คะแนนผลงานตัวนายก ห้าจุดหนึ่งสอง คะแนนผลงานรัฐบาล สี่จุดเก้าแปด คะแนนแล้วก็เสถียรภาพทางการเมืองนะคะ สี่จุดเก้าหนึ่ง คะแนนและชีวิตความเป็นอยู่ประชาชน สี่จุดเจ็ดห้า คะแนนส่วนบทบาทโดดเด่นของนักการเมืองนะคะในส่วนของรัฐบาลเนี่ยร้อยละ ห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ด ค่ะบอกว่าเป็นตัวนายกนะคะคุณแพทองธารชินวัตรร้อยละ ยี่สิบเก้าจุดเก้าสี่ เป็นคุณอนุทินชาญวีรกูลร้อยละ สิบแปดจุดสามหก นายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคส่วนฝ่ายค้านค่ะร้อยละ สามสิบแปดจุดสี่สาม ยังเป็นคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะคะร้อยละ สามสิบสี่จุดหนึ่ง คือหัวหน้าพรรคประชาชนคนปัจจุบันนะคะนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิแล้วก็ร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดสี่เจ็ด เป็นนางสาวสิริกัญญาตันสกุลส่วนผลงานที่ชื่นชมค่ะผลงานรัฐบาลร้อยละ หกสิบเอ็ดจุดสามสาม ให้ทาย
ครับ
แน่นอนโครงการเงินหมื่นฟื้นเศรษฐกิจนะคะ
อืม
ส่วนฝ่ายค้านร้อยละ ห้าสิบจุดเจ็ดแปด ค่ะการตรวจสอบงบประมาณปีหกแปดค่ะ
ครับผมสังเกตไหมฮะสวนดุสิตโพลรอบนี้อย่างที่คุณนุ่นบอกคุณผู้ชมไปปรากฏว่าครั้งนี้คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรมีคะแนนนำเหนือขึ้นมานะฮะกว่าพรรคประชาชนด้วยถูกไหมฮะแล้วก็รวมถึงบรรดาหลายๆท่านด้วยกันนะฮะที่เป็นนักการเมืองในรอบนี้อ้าวจากสวนดุสิตโพลข้ามฟากฮะไปบางกะปิฮะนิด้าโพลฮะคุณผู้ชมฮะเปิดเผยผลสำรวจนะครับคะแนนนิยมทางการเมืองไตรมาสสามจำนวน
อ่า
สองพัน ตัวอย่างสนับสนุนใครเป็นนายกคือไม่ได้บอกสำรวจแค่เขตบางกะปินะคือเป็นการเปรียบเทียบเฉยๆว่าคือสถาบันนิด้าเนี่ยเขาจะอยู่ที่บางกะปิถูกไหมฮะอ่ะคุณผู้ชมฮะนิด้าโพลพบว่าร้อยละ
ค่ะ
สามสิบเอ็ดจุดสามห้า ระบุว่านางสาวแพทองธารชินวัตร นะฮะคุณผู้ชมฮะสนับสนุนใครเป็นนายกคุณอุ๊งอิ๊งขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งฮะรอบนี้เพราะอะไรผู้ตอบแบบสำรวจบอกว่ามีความเป็นผู้นำและมีความพยายามในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนส่วนร้อยละ ยี่สิบสามจุดห้าศูนย์ บอกว่ายังหาคนที่เหมาะสมไม่ได้และร้อยละ ยี่สิบสองจุดเก้าศูนย์ นะระบุว่าเป็นคุณเท้งฮะณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนเพราะเป็นคนรุ่นใหม่มีแนวคิดและทัศนคติที่ดีและร้อยละ แปดจุดหกห้า ระบุว่าเป็นคุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคนะครับเพราะเป็นบุคคลที่มีความน่าเชื่อถือและก็มีประสบการณ์ด้านการบริหารขณะที่คะแนนนิยมพรรคการเมืองอันดับหนึ่ง มันไม่ไปด้วยกันนะคุณผู้ชมฮะคือคิดว่าน่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยตามเหมือนกับคุณอุ๊งอิ๊งไม่ใช่ฮะปรากฏยังเป็นพรรคประชาชนร้อยละ
โอ้
สามสิบสี่จุดสองห้า แล้วก็ตามด้วยพรรคเพื่อไทยครับร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งห้า ร้อยละ สิบห้าจุดหนึ่งศูนย์ นะครับบอกว่าหาพรรคการเมืองที่เหมาะสมไม่ได้และร้อยละ เก้าจุดเก้าห้า ระบุว่าพรรครวมไทยสร้างชาติตัวเลขเหล่านี้สำคัญยังไงทั้งสวนดุสิตโพลและนิด้าโพลพรรคเพื่อไทย เดี๋ยวจะบอกครับว่าโอ้โหชื่นชมผลโพลยังไงแต่พรรคประชาชนบอกว่าไงรู้ไหมคุณผู้ชมฮะเป็นปัญหาของพรรคที่จะต้องปรับปรุงตัวเพราะว่าแม้แต่คุณเท้งณัฐพงศ์ก็ยอมรับว่าตัวเองอาจจะยังสู้กับบรรดาอดีตหัวหน้าพรรคตั้งแต่พรรคอนาคตใหม่มาถึงพรรคก้าวไกลเช่นคุณธนาธรคุณพิธาหรือว่าคุณต๋อมชัยธวัฒน์จนกระทั่งคะแนนนิยมถ้าคุณผู้ชมสังเกตดีๆคะแนนนิยมตัวบุคคลอย่างคุณเท้งตอนนี้ยังไม่เท่ากับคุณพิธาที่เคยได้รับนะฮะคุณผู้ชมฮะ
ค่ะเดี๋ยว